โอ้ยป๋าขยันแต่เช้าเลย
หลังร้านฟัก
ทำอะไรอ่ะ
หลังร้านฟักฟัก
นี่เหรอ
ฟักแฟงแตง้กวา
โอ นี่ครับ เล่นเอากิ่งปาล์มมาทำ ต้นมันขึ้นมาตรงไหนอ่ะ
ต้นอยู่นู้น
โอ้นะครับ ฝาดก็ดอกไหม นี่เริ่มออกดอกแล้ว ซื้อเชื้อมาปลูกเหรอ
อืมเดี๋ยวต่อไปมันหมดแล้วก็จะเอาบวบมาปลูกตรงนี้
ปลูกบวบอีก
ไอ้นี่มันตายก่อนแล้วเอาบวบลงบวบ
อ๋อ <laughs> นั่นเป็น เจเนอเรชันที่สองครับ สวัสดีครับ ทำอะไรครับ
บ่รู้
หนูนุช
ปิ้งหยังก็บ่รู้
ปิ้งอะไรก็ไม่รู้ ไหนดูสิ
อืม
อ๋อ อันนี้อะไรฮะ
เอา
เพกานะครับ อืม
สุกแล้วมั้งเนี่ยมันสีดำเนี่ย
พอละ
หรือว่างูสิงหลวง <laughs> มะลิดไหมเนาะ
ปิดไฟ
เนี่ย
มีรสชาติขมครับ แต่มีสรรพคุณเป็นยาครับ
มาเอามานี่
มาเผาแล้วที่บ้าน
เอามานี่
เป็นล่างครับ อันนี้จะทำ คั้วบะลิดไหมเนาะ นี่
กลัวของผม
นี่ล่าง คั่วของขมนะ ล้างน้ำมาละ เดี๋ยวเอาซอยก่อนนะ อันนี้มีอะไรเสริมครับ
มาหอย
นี่มาหอยครับ ของขมหมดเนาะ อืม เอามาดูพริกครับ
ของกินโควิด
อ่า พริกนี่มีอะไรบ้างฮะ มีพริก เนาะ มีพริกกระเทียมหอมแดงเนาะ เกลือครับกะปิ แล้วก็มีแคบหมูเนาะ อืม แค่นี้ใช่ไหมครับ
อืม ไม่คั่วน้ำ
เพิ่ม อันนี้มีจิ้นส้มตัวเองเนาะ นี่ คั่วบะลิดไหมครับ ของกินบ้านๆครับ ตั้งน้ำมันลงเลยครับ แคบหมูกี่ซองเนี่ย
เติมซอง
ครึ่งซอง ซองสิบบาทนั่นเหรอ
อืม
อืม ครับ ทบทวนอีกทีครับ มีพริกกระเทียมหอมแดง เกลือกะปิ แคบหมูครึ่งซอง
แล้วแต่ชอบ จะใส่เต็มซองก็ได้
จะเต็มซองก็ได้ครับ แล้วแต่ท่าน แต่เราประหยัดครับ นี่ครับ ใส่น้ำเคกา <laughs> กินเริ่มออกมาแล้ว อืม คั้วบะลิดไหม้ผมผมเหมาะ ใส่อันจิ้นส้มลงไปครับ ใส่แหนมเนาะ
ใช้ใช้มีหมูสับจะใส่แตนอันนี้ได้
อ่าหมูสับก็ได้ครับ
แตนทอดมันเนี่ย
อัพทูยูครับ ใส่หมูสับแทน โอ้ยจะอู้จะอู้ จะจามจะจามเนาะ
เราไม่มีไม่ใช่ ฝาเขียว
ซอสฝาเขียวหน่อย รสดีรสดีเดี๋ยวเขาดูรสดีหน่อยเอา เนี่ยหยอกไปหน่อยครับ
ทุกอย่างมันสุกหมดละ
เสร็จแล้วเหรอ
อืมสุกแล้ว
โอ้โหง่ายเงี้ยแคบหมูจริงๆ ครับมาดูอีกหนึ่งเมนูเช้านี้ครับโอ้โหนี่ครับ แม่คนบนดอยต้มไว้ครับ นี่ครับ ผัดดองนะครับนี่ต้มใส่กระดูกหมูอ่อนๆนี่
เอาข้าวไปรอเลย
สุดยอดครับนี่กระตักไปแล้วนะความจริงเต็มหม้อนะครับเนาะ อ่าครับกินข้าวเจ้าด้วยกันครับโอ้ยป๋ามีอะไรบ้างวันนี้
มีช้อน ข้าวร้อน ข้าวร้อนช้อนกลางอันนี้
แจกแจกช้อนก่อนแจกเครื่องมือหากินก่อน
คั่ว คั่วอะไร คั่วมะระมะระไอ้
คั่วบะลิดไหม
หมักลิ้นไหมอันนี้ต้มอะไร
ผักเพกาเนาะ
ต้มอะไร
ต้มกระดูกหมูซี่โครงเอก
ต้มบดหมู
ต้มผักกาดดองใส่กระดูกหมูอ่อนครับอ่อนท้องหมูอ่อนท้องนะครับเนาะ
อืม อันนี้เป็นน้ำพริกกะปิเหรอ
พริกกะปิเนาะ
ปีนี้ ตูนตูน
ตูนบอดี้สแลมครับนี่
<laughs> ตูนบริสแลม
พริกห้าเนาะครับกิน
กินกับเนี่ยน้ำพริกห้ากินกับตูนเนี่ย
กินกันง่ายๆอ้าวป๋าชิมไอ้มะลิดไม้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ
ผัดทางเหนือเรียกเพกาเหรอ
อ่า
ใช่ปิดไหมทางเหนือ
ทางเหนือบะลิดไม้
ลิ้นไหมบักลิ้นไหม
ภาคกลางเพกาครับ เนี่ยดู
แล้วก็ลิ้นหมาด้วย
มันจะขมๆนะ
อืม
อื
อือหือ
ม
ตามด้วยตูนบริสแลม
หวานเป็นลมขมเป็นยาครับ
อืม
นี่กินตูนแล้วโล่นทั่วประเทศได้นะ <laughs> กินตูนแล้วแข็งแรงนะ
จะว่าอร่อยก็ว่าไม่ได้ลำ
อืมลำแต่ลำว่า
เพราะอยู่ภาคเหนือ
แต่เมนูวันนี้คลิปนี้นะไปจะแค่นี้นะตอนเย็นเรามีอะไรอีกป๋า เฉลยก่อนนะอย่าเพิ่ง
แกงป่านกกระทาหรือลาบดีอ่ะ
อ่าเดี๋ยวตกลงกันก่อนครับมีนกกระทาอยู่สี่ตัวนะครับเนาะเดี๋ยวตอนนี้เติมพลังยามเช้ากันก่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวเติมพลังเสร็จนะครับเดี๋ยวอาจจะพาท่านผู้ชมไปแอล
แกงป่า แกงป่าแม่
สวนบรรนัดนะครับวันนี้จ้างน้องดาวนะชุดน้องดาวเก้าหลังเข้ามาฟันหนอครับเนาะ
อือหือ
สวัสดีครับสวัสดียังเป็นทางการครับเนาะขออภัยที่หายไปเมินโดยวันนี้เดี๋ยวมานั่งกินข้าวกันแล้วก็ เออเดี๋ยวเราฟังเราหายไปไหนกันมาครับเนาะอันดับแรกเดี๋ยวชิม อะไรนะ คั้วบะลิดไม้ ใส่จิ้นส้ม นะครับนี่ ร้อนช้อนกลางเนาะ นี่ครับของขมนะครับคั่วใส่ของส้มเนอะนี่อ้าวเดี๋ยวก่อน ในกล้องหมูโฟกัสในซื้อกล้องใหม่นี่ก็หา อืม ขมดิ
ลองเลยกัดเลย
อันนี้ไม่ต้องจิ้มเนี่ยให้กะปิ ให้กะปิมาหน่อย
ตัดทุกกา
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวช้อนกลางใส่น้ำพริกกะปิ ให้จิ้มเลยได้ไหมป๋า
ได้
จิ้มน้ำพริกกะปิเนี่ย นี่ครับจิ้มเลย ตูนบอดี้สแลม อืม
ล่ำเหรอ
เนาะ ตูนสดเลยเนาะ
ทูนกินสดสดสดกินกับส้มตำก็ได้
นะครับกินแล้วสดชื่นนี่สดๆ อืม มันเข้ากันดีครับน้ำพริกกะปิอะไร น้ำพริกไหม้เนี่ย หวานเป็นลมขมเป็นยา อืม
อร่อย
ขมเลย เหมาะครับ มันมีน้ำพริกนี้นี่ครับเนาะ เดี๋ยว ตักดูไว้ก่อน ดูกซี่โครงนี่ เดี๋ยวแย่งซี่โครงหมูป่าก่อน
มันตักไว้แล้วหาย
ดูอ่อนไม่มีเหรอ โอ้โหนี่ได้นี่ได้แล้ว นี่ได้ดูอ่อนมามาสะสมไปสองชิ้นก่อน เห็ดหอมทั้งหน่อยครับ เดี๋ยวสดน้ำ สดน้ำร้อนๆด้วยป๋า
อืม
นี่ฝีมืออีแม่คนบนดอยครับ กินอย่างนี้มันโล่งเนาะสดชื่น ผักกาดดองใส่ มะระด้วย ส้มๆขมๆสดชื่นดี อืม
เขาจองกระดูกอ่อนแล้วก็จองเหมือนกัน
เอาเลยป๋า ขอ ที่กะปิมาราดไว้ก่อน อ้าว นี่เอาจอนไปไหน <laughs> มือเลยไหม ขอมือเลยเนาะนี่ซี่โครงครับ ใช้มือเลย โฟกัสหน้าปามละ ซี่โครงหมูเนี่ยสุดยอด
ใส่น้ำปลาหน่อยจาง
อร่อยมากครับ
ฮะมาเหรอ ไหนวะเป็ดเป็ดไหนวะ
สมาชิกใหม่ครับไอ้น็อก เดี๋ยวจะแนะนำอย่างเป็นทางการข้าง อืม ซี่โครงหมูอร่อยมาก อ่ะ เดี๋ยวสต็อปการกินก่อนเดี๋ยว เราก็ทำให้ชมฟังก่อนหายไปไหนมาหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับเนาะ
อืม
ตั้งแต่ลงคลิป คั่วหนูไปท่านน่านแล้วก็ทำอะไรนะซากุ้ง
อืม
ครับก็มีเหตุการณ์ยังวุ่นวายกันนิดหน่อยเนาะพ่อคุณสาก็ พอดีปอสามันเข้าโรงพยาบาล ไปนอนโรงพยาบาลเกือบสองอาทิตย์ครับ ติด ติดเชื้อในกระแสเลือดเนาะมันจะติดเชื้อโควิดนะ เอออยู่สองอาทิตย์กว่าก็เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยเนาะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็โดนโควิดเล่นงานอีก อุ้ยปีหรือป้าปีก็เขาไปทำอะไรโรงหนอเนาะ ทำงานโรงหนอเสริม แล้วคนในโรงหนอติดโควิดนะครับป้าปีเลยโดนกักตัวไปสิบสี่วันนะสิบสี่วันกำลังป่วนวันที่สามสิบเนี่ย นะ เขาก็นึกว่าจะมีอย่างไรก็มาโดนลูกน้องเขาอีก อ่าไอ้ทุล่าไอ้ไอ้ล่าคนในบ้านมัน คนบ้านติดโควิด
อืม
ทีนี้มันก็ไปตรวจติดอีกนะครับก็เลยคนงานทั้งหมดสั่งสต็อปเลยนะครับไปกักตัวคนละสิบห้าวันสิบห้าวันหมดเลยนะครับเนาะ คนบนดอยก็ กักตัวกันมาสักระยะละจะพ้นประมาณ วันที่ห้าที่หกเนี่ยมั้งเนาะแล้วก็ตรวจโควิดไปแล้วถึงตรวจถึงคนบนดอยถึงคุณสาผ่านหมดแล้วนะครับเนาะ ผ่านหมดละแล้วก็ ถามว่าพ้นไปแล้ว ก็ยังบ่กล้าไปไหนแล้วนะเนาะ ก็ต้องอยู่บ้านกันต่อครับก็ จะเปลี่ยนแนวมาถ่ายกันอยู่ที่บ้านนี่แหละเปลี่ยนหรือเปลี่ยนนะก็
มัน
ถ่ายก็ถ่ายก็ถ่ายอยู่บ้านอยู่แล้วเนาะ
อันตราย
อืมจะอยู่อยู่แต่บ้านนี่แหละเนาะ อืม แล้วก็ คนบนดอยก็มีอาการ ป่วยกำเริบตัวที ไปนอนโรงพยาบาลมารู้สึกบุกตอนหลังก็ยังเป็นอยู่นะ ก็เลยหยุดพักไปครับเนาะตอนนี้ก็กลับมาละนะ
กิน
กลับมากินต่อแล้ว อันนี้คนงานยังมาสักคนนะครับเนาะ ที่ว่าจะป้าไปเอาในสวนนั้นคนจ้างข้างนอกมาครับเราก็ไปไกลเปิดนะครับ อืมนี่ดูอ่อน ดู ตัดเป็นชิ้นๆเลย ชิ้นใหญ่ๆนี่ อืม อร่อยสุดยอด เติมน้ำพริกห้านะ
วันนี้
อืม
แม่เขาจ้างคนงานมาตัดสับปะรดเห็นกล้องไปหน่อย เห็นเปล่า
กินให้ดูแล้ว เดี๋ยวกินข้าวสักครู่นะครับเดี๋ยวปลาลงไปแอลส่วนมันนั้นครับเนาะโอเคเดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บนึงครับ นะครับกินข้าวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวปลาไปแอลส่วนมันนั้นกันนะครับเนาะ นี่ใส่เตียวยาวใส่กับอกเรียบร้อยแล้วไป่ะลุย อ่ะแอลส่วนมันนั้นเหรอ
เจ๊ไปละ
<laughs> ฮะ
เจ๊ไปพูดนะ
ยังผมไปก่อน ไปครับท่านผู้ชม